Hello everyone, welcome back to English online class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง can และก็ can't นะคะ ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้จะอยู่ใน Family and Friends เล่ม Class Book ในหน้าที่ 21 นะคะ Students, open your class book on page 21. Are you ready? Let's get started. ครูนุกบอกว่า can เป็นกริยาช่วย Can มีความหมายว่าสามารถจุดๆๆได้ สามารถทำอะไรได้สักอย่าง Can't ไม่สามารถจุดๆๆได้ ซึ่งคำว่า can't ย่อมาจาก can not นั่นเอง Can't ย่อมาจาก can not เมื่อกี้มีคำศัพท์คือ can กับ can't ใช่ไหม Can ก็คือสามารถจุดๆๆได้ can't ก็คือไม่สามารถจุดๆๆได้ เอามาดูตัวอย่างประโยคการใช้ can กันค่ะ I can swim fast. I can swim fast. ฉันสามารถว่ายน้ำได้เร็ว I คือประธาน can คือ verb ช่วยหรือกริยาช่วยนั่นเอง swim ก็คือ verb หรือคำกริยา ฉันสามารถว่ายน้ำได้เร็ว ประโยคที่สอง He can sing very well. He can sing very well. เขาสามารถร้องเพลงได้ดี very well ประโยคนี้ประธานก็คือ he นั่นเองที่แปลว่าเขาผู้ชาย can ก็คือกริยาช่วย sing ก็คือคำกริยาหลักนั่นเองอ่ะอีกประโยคนึง She can ride a bike. หล่อนสามารถขี่จักรยานได้ ประธานก็คือ she can เป็นกริยาช่วย ride a คือคำกริยาหลักนั่นเอง บ่งบอกถึงความสามารถนะคะ can อ่ะประโยคถัดมา He can skate. He can skate. เขาสามารถเล่นสเก็ตได้ ประธานในประโยคนี้ก็คือ he can ก็คือกริยาช่วย skate อ่ะมาดูตัวอย่างการใช้ can't บ้าง She can't play tennis. หล่อนไม่สามารถเล่นเทนนิสได้ ซึ่งประธานในประโยคนี้ก็คือ she she ที่แปลว่าหล่อนใช่ไหม can't ย่อมาจาก can not ไม่สามารถ play tennis ก็คือเล่นเทนนิส หล่อนไม่สามารถเล่นเทนนิสได้ ประโยคถัดมา She can't use her computer. She can't use her computer. หล่อนไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ของหล่อนได้ ประธานในประโยคก็คือ she can't เป็น verb ช่วยกริยาช่วย ย่อมาจาก can not use use แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าใช้ her computer อันนี้ก็ไปทำหน้าที่เป็นกรรม สามารถแปลประโยคนี้ได้ว่าหล่อนไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ของหล่อนได้ ประโยคถัดมา He can't play the piano. He can't play the piano. เขาไม่สามารถเล่นเปียโนได้ เหมือนเคย ประธานในประโยคก็คือ he can't ย่อมาจาก can not play ก็คือกริยาหลัก the piano ก็คือกรรม เขาไม่สามารถเล่นเปียโนได้ He can't play the piano. มาดูประโยคคำถามบ้าง การใช้ประโยคคำถามโดยขึ้นต้นด้วย can อย่างไรเอามาดูกัน Can you dance? Can you dance? แปลว่าอะไรเอ่ย คุณสามารถเต้นรำได้ไหมใช่ไหม เขาก็สามารถตอบได้สองแบบคือ yes I can กับ no I can't ดูพร้อมกัน can ในที่นี้คือกริยาช่วยใช่ไหม ถ้าเป็นประโยคคำถาม เราจะดึงกริยาช่วยมาไว้ข้างหน้าสุด เพื่อตั้งเป็นประโยคคำถาม แล้วก็ตามด้วยประธาน ตามด้วย verb หลักคำกริยาหลักนั่นเอง และอย่าลืมเครื่องหมาย question mark ตัวนี้นะคะสำคัญมากนักเรียนห้ามลืม question mark เด็ดขาดถ้าเป็นประโยคคำถาม ซึ่งสามารถตอบได้สองแบบใช่ไหมที่คุณครูบอกไปคือ yes I can กับ no I can't ซึ่งประโยคนี้คุณครูตอบว่า yes I can ประธานคือ you ถูกไหมคะ ถาม you ตอบ I can ก็เหมือนเดิมละ can ออกมาได้เลย ประโยคคำถามถัดมา Can she sing? Can she sing? หล่อนสามารถร้องเพลงได้ไหม No she can't กริยาช่วยคือ can ไว้ข้างหน้าสุดเลย ตามด้วยประธาน ตามด้วยคำกริยา แล้วก็เครื่องหมาย question mark แล้วก็ตอบเป็น no she can't ประธานคือคนเดียวกันถูกไหมคะ หล่อน she เหมือนกัน ประโยคคำตอบก็ต้องใช้ she เหมือนกัน can't เป็นประโยคปฏิเสธถูกไหม เพราะเราตอบ no ต้องเป็น can not หรือ can't นั่นเองประโยคถัดมา Can he do a magic trick? Can he do a magic trick? เขาสามารถเล่นมายากลได้ไหม เขาก็ตอบว่า no he can't. No he can't. Can กริยาช่วยอยู่หน้าสุดตามด้วยประธานตามด้วยคำกริยา ประโยคนี้เขาตอบ no ก็ต้องเป็น can't ประธานคนเดิมก็ต้องเป็น he เหมือนเดิมนะคะมาอีกประโยคนึง Can they jump rope? พวกเขาสามารถกระโดดเชือกได้ไหม Yes, they can. Yes, they can. ประธานในประโยคนี้ก็คือ they ถูกไหมคะ แต่เราตั้งเป็นประโยคคำถามใช่ไหม ฉะนั้นต้องเอา can ขึ้นต้นประโยค Can they ตอบว่า yes, they can ประธานคนเดียวกันนะคะ ระหว่างประโยคคำถามกับประโยคคำตอบ แล้วก็ดึง can ลงมา มาดูแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ เขาให้นักเรียนดูจากรูปภาพ แล้วก็ให้ตอบ yes กับ no นั่นเองเอามาดูพร้อมกัน ข้อแรกเขาเฉลยไว้แล้วถูกไหม Can he play football? Can he play football? ดูจากภาพเขาเล่นได้ไหมคะ เล่นได้ใช่ไหม ฉะนั้นจึงตอบ yes, he can. Yes, he can. ข้อที่ 2 Can he read? เขาสามารถอ่านหนังสือได้ไหม ได้ถูกไหม เพราะเขานั่งอ่านอยู่เลย ฉะนั้นต้องตอบว่า yes, he can. Yes, he can. ข้อที่ 3 Can she jump? หล่อนกระโดดได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วถูกไหม เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ขาหักแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องตอบว่า no, she can't. No, she can't. ต่อไปข้อ 4 Can she dance? Can she dance? หล่อนสามารถเต้นได้ไหม ได้ใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นต้องตอบว่า yes, she can. Yes, she can. อันต่อไปข้อ 5 Can he write? เขาสามารถเขียนได้ไหม เขียนไม่ได้แล้วใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า good job, no, he can't. No, he can't. ต่อไปข้อ 6 Can it fly? กวางตัวนี้บินได้หรือเปล่า ไม่ได้ใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า no, it can't. No, it can't. ข้อ 7 Can she cook? Yes, she can. Yes, she can. ต่อไปข้อ 8 Can she swim? หล่อนว่ายน้ำได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ใช่ไหม เพราะหล่อนใส่เฝือกที่มือที่แขนไว้ใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า no, she can't. No, she can't. ข้อถัดมา Can it dig? Dig ในที่นี้แปลว่าขุดคุ้ยนะคะ ฉะนั้นต้องตอบว่า yes, it can. Yes, it can. ต่อไปข้อ 10 Can she stand? Can she stand? หล่อนสามารถยืนได้หรือเปล่า หล่อนสามารถยืนได้ใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า yes, she can. Yes, she can. ต่อไปข้อ 11 Can he drive? เขาสามารถขับรถได้ นั้นต้องตอบว่า Good job. Yes, he can. Yes, he can. ต่อไป the last one. Can she sing? Can she sing? หล่อนร้องเพลงได้ไหม ดูสิ ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าหล่อนจับคอเหมือนจะเจ็บคออยู่ใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นจึงตอบว่า No, she can't. No, she can't. ค่ะสำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ can แล้วก็ can not นั่นเอง ซึ่ง can แปลว่า สามารถจุดๆๆได้ can not แปลว่า ไม่สามารถจุดๆๆได้ ซึ่งในจุดๆๆนั้นเราก็เติมกริยาหลักลงไปนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can สามารถตอบได้ 2 แบบก็คือ yes กับ no นั่นเอง Yes, I can. No, I can't. ครูหวังว่านักเรียนสามารถเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ See you again next time. Bye bye.